My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like.
โก๋ โอมพาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโกโอม พาลุยนะครับวันนี้ก็จะพามาตีหมายแบบน้ำท่วมข้างทางนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเพราะเมื่อวานตีได้ไม่เยอะนะครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาลองดูวันนี้นะครับว่าจะกินไหมนะครับ เป็นหมายข้างทางทั่วไปนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ใช้พวก Gen ทู Gen วัน ก็มาโก้นะครับ FishingEZ นะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโกโอมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในหมายเลยครับ มอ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  หลบทางให้โกหน่อยเว้ย หลบทางให้โกหน่อยเว้ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่ ควายนี่ขวิดให้ใส่เสื้อแดงด้วย ไปลุยลุยลุย เมื่อกี้เห็นมันจับอยู่ข้างฝั่งครับ ลากลงแบบเนียนๆ ไม่ไล่ เอาวะ โดนโดนโดนจนได้ โดนจนได้กับเจนทูอ่ะ ไม่เหลือสิครับ ส่งเนียนเนียน โดนตัวเลย เหลือแล้วอย่ามาจับให้เห็น อย่ามาจับให้เห็น ครับเจนทูนะครับสีเขียว เอฟ จี เอส พัดเอ้าหลุดไปแล้ว ติดนิดเดียว ไซส์กำลังดีนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ รอดูหมายต่อไป ข้างบ้านไหน อ๋อ อืมบินแม่งเลย เอ้าแม่งหลุด <laughs> ตัวเล็ก ฮะ หมายเล็ก <laughs> อือหือ อาบ้ามัน ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเถื่อน
ปลาเถื่อน ออกกัดเจนวันอีกแล้วครับผม
อืม เอ้าแดดเดียวครับไปตากแดด
ใช่ตากแดด เจนวัน เจ็ดวัน
ส่งขนาดนั้นได้
อืมกำลังสวยส่งมานะขนาดเท่านี้ยังติด
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตรงนี้
เอาเอา
เอาคอนสปูนให้มันไอ้นั่นหน่อยแล้วตั้งไอ้หน่วงให้สุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันพุ่งออกว่ะเมื่อกี้ถ้าไม่พุ่งออกกัดแน่ เฮ้ย เอา สวย ไม่รู้รู้รู้กอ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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ เต็มปากแล้วเต็มปากแล้ว เต็มปากเต็มปาก เต็มปากเต็มคำโอ้
หยุดคือ
ไซโลอ่ะ
ไม่ได้
เกือบเกือบแล้วไม่ได้ก็
ไม่ได้ก็
เจนวัน
เย็นวัน
นี่ เจนวันเต็มปากเต็มคำ
กูส่งนานไปหน่อยหรือเปล่าวะ
ไม่พอดี ถ้าจะเอาให้อยู่ก็ต้องส่งประมาณนี้
อืมเพราะถ้าตัวใหญ่เห็นปะ ให้มันลงคอชัวร์ๆไหนประเดิมเบ็ดคันแรก
นี่ครับ ประเดิมเบ็ดคันแรกเจนวันนะครับ
ประเดิมแล้ว
เจนวันสีเขียวเต็มปากเต็มคอครับ
ยังปรับไม่ดีเลยแต่ว่า
ไซส์สวยงามนะครับผมเจนวันนะครับของทีมงานจัดไป สวยกิ้ง
แจ๋ว
โคตรสวยเลย สวยแล้วสูงประมาณนั้นแหละค่าเจนวันนะ
เนี่ยจะขอปะ
โอ้โหโคตรสวยเลย
เอาไปขอปะ
อุ้ยกัดไม่โดน ใจหมด ใช้มาโกะนะครับตีปานา ปานาปานาปานา โอ้ย โอ้ยไม่อยู่ได้ไงวะโคตรใหญ่เลย โอ้ ไม่ เชี่ย เออกาดแตกด้วย ไม่มันติดหญ้าไง โอ้ยคูนอย่างใหญ่อะมา เสียดายว่ะหน้าเปิดกาดจัดเลยกี้ อย่างใหญ่อะบอกเลย โอ้โห โอ้เสียดายว่ะ เมื่อวานกัดดีนะวันนี้ไม่ไม่กัด อืมดูนะครับ กับมาโก้ครับเหยื่อจมวัดทันทีนะครับ ลูกพอกนะครับ ตายอย่างเดียว <laughs> ดูกัดมาโก้เท่ากับมาโก้เลย โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมันลงไปนะครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน อะไรไหม โอ้โห แม่งเลย ไม่ได้กอเร็วนี่หว่า
ไงบ้างโก
กัดแม่งน้ำกระจายเลย
ตรงไหน
อะไรวะนะ ไล่มากัดกลางน้ำ ไปไหนแล้ววะ
นู่น
เอาไม่อยู่วะ เฮ้ย
พวกเดียวกัน กัดแล้วขนาดส่งเลยไหม
เออส่งเนียนๆนะ
ใหญ่ไว้นั่นดูดด้วยนะฮะ
อืมดูดเลย อืมสองสามตัวนี่ กัดไม่โดน กัดยังไม่โดนนี่ ตามไหม กัดสองที โอ้ยไม่ติด ไม่ติดตัวเล็ก กัดสามทีติดเลย ไม่ติดได้ไงวะ
เดี๋ยวพวกปลากันมากูว่ามันเยอะๆได้มันมีสองตัวแล้วนี่
ใช่อ่ะ
เออแม่วัดทีแรกจะติดต้นไม้ แม่กัดคาต้นไม้ขาดแม่มาทีที่สองกัดวัดขาดตรงช็อกเลย ช่วงต่อช็อกนะ โทษสายพี่ต้นหลังนะ นะ
เดินมาโทษกูเพน
อะไรก็กูเปนี่แม่กูรับจบว่ะ
เออ เอ้า
เย็ดแม่ กระป๋อมไอ้เหี้ย เย็ดแม่
<laughs> มันเป็นยังไง
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแบบเนี้ยอาการอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
มันเป็นยังไง
กูท้อว่ะ
ไฟสวยด้วย
เออ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้ง แล้วก็เป็นเจนทูตายแล้วเจนวันตายแล้ว
อะไรฮะ
ขายของเก่ง
เก่ง มาตีจริงยัดแน่ไม่ใช่เด็กเหมือนกัน